ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์นะประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูไพ่พระพิฆเนศมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีกันย์จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธเราจะเรียกว่าตนุนะครับ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวพระพุธไปสัมพันธ์ดีท่านก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาได้ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนครับชาวราศีนะครับกันย์ นะครับตนุนะในช่วงของวันที่ 24 นะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:45 น.ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเขาเรียกว่าตัวเราเองเข้าไปอยู่ในคนหมู่มากนะครับช่วงนี้ก็จะสนิทสนมนะครับกับเพื่อนร่วมงานสนิทสนมกับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับทำอะไรก็โดดเด่นนะครับได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับด้วยอิทธิพลของดาวพระพุธได้ตำแหน่ง นะครับณละอุดมเกณฑ์นะครับเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นเกณฑ์แห่งความก้าวหน้านะก็จะส่งผลให้เราเองนะครับประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีดาวพระศุกร์นะครับที่เป็นดาวคู่ นะครับธาตุมาอยู่ด้วยนะครับก็จะได้คู่อสีติธาตุด้วยนะครับก็เลยส่งผลนะฮะให้ชาวราศีกันย์ นะครับค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์เข้าหาอะไรประมาณนี้จะโดดเด่นมากๆเลยและอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากเจ้าเรือนการงานเนาะเขาเรียกว่ากรรมะมาสหชะและได้ตำแหน่งนะครับณระอุดมเกณฑ์นะอุดมก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์นะครับเขาเรียกเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ ส่งผลนะครับให้เรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงวิถีชีวิตมีเกณฑ์ที่จะโด่งดังนะครับทำอะไรยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับจากสังคมหรือคนหมู่มากเป็นอย่างดีก็นะครับยินดีด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเอาแบบให้ดังแบบปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับได้ไพ่นะครับเขาเรียกว่าได้ไพ่ปรสุรามเนาะเขาเรียกไพ่ถือโกรธนะก็คือเราจะต้อง ควบคุมนะครับเรื่องอารมณ์เวลาเราเข้าสังคมหรือคนหมู่มากเนี่ย นะครับถ้าจะได้รับผลดีเนี่ยเราก็จะต้องมีลักษณะของการคุมอารมณ์ให้อยู่และที่สำคัญห้ามหูเบาเด็ดขาดนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเสียหายเพราะหูเบาไปเชื่อคนอื่นนะครับเลยทำให้หลงผิดนะอารมณ์คล้ายๆว่าคนนู้นใส่ร้ายคนนี้นะครับเราเองไม่เคยเจอกับตัวเราไม่รู้ก็พลอย เคิมไปตามเขาด้วยมันก็เลยทำให้มีปัญหานะครับจากที่จะสามารถมีมิตรภาพที่ดีกลายเป็นว่าระวังหรือระแวงกันนั่นเองนะครับก็พยายามอย่าหูเบานะฮะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการงาน นะครับการงานเนี่ยก็คือจะต้องมีความ อดทนนิดนึงนะครับบางครั้งอาจจะเจอปัญหานิดหน่อยนะครับเราก็อย่าหัวร้อนแค่นั้นเองแล้วก็ที่สำคัญทำอะไรให้อิงในเรื่องของเหตุและผลนะครับอย่าหูเบาแค่นี้เองเรื่องการงานก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะก็ให้ระมัดระวังเรื่องตรงนี้เท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับ พระพิฆเนศจะเสริมเรื่องอะไรนะครับก็นะครับได้ไพ่นะครับ35นะครับก็คือนะครับเป็นไพ่ที่ นะครับเขาเรียกว่าขยันนะครับในการเรียนรู้นะครับขยันในการเข้าหาให้เรารู้ว่าสังคมเนี่ย เขามีความต้องการอะไรต้องการสิ่งไหนนะครับนะคุณก็ทำตามเหตุตามปัจจัยนะถ้าเราเป็นลักษณะของการค้าขายเราก็ต้องรู้ว่าสินค้าตัวไหนขายดีถ้าเราเป็นลักษณะของนะครับการไลฟ์สดหรืออะไรเราก็ต้องรู้เทคนิคนะครับในเรื่องของการพูดการโน้มน้าวเขามีเหตุปัจจัยอะไรหาปัจจัยให้ถูกนะครับว่าทำยังไงคนเขาถึงจะสนใจนะอะไรถ้าเราทำแบบเดิมๆทำตามสไตล์เรามันก็ได้ตามสไตล์เราแต่มันไม่ได้ยอดมันไม่ได้อะไรทั้งสิ้นมันได้แค่เราแค่คนเดียวนะถ้าเกิดว่าไหนๆทำทั้งทีแล้วก็ทำให้มันตอบโจทย์นะครับกับความต้องการของผู้บริโภค ตอบโจทย์คนอื่นมันจะให้คุณมากกว่ามันสามารถไปต่อยอดทำนู่นทำนี่ได้นะครับก็ต้องขยันเรียนรู้นั่นเองนะครับดาวอังคารเป็นดาวขยันนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวเรียนรู้ก็ขยันที่จะเรียนรู้ให้ตัวเองเจริญก้าวหน้านั่นเองนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเพราะว่าท่านเป็นภพเรือนไม่ดีเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าความเสียหายนะครับวินาศก็แปลว่ากักขังจองจำภัยพิบัตินะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับวินาศเนี่ยเป็นอะไรที่ควบคุมยากนะครับก็คือต้องมีสติอย่างเดียวแหละบางทีเจออะไรยังไงต้องมีสติควบคู่ถึงจะนะครับ ไม่เกิดเรื่องยุ่งๆนะอ่ะวินาศไปไหนนะครับก็คือตั้งแต่วันที่17นะครับไปจนถึง31เวลา 22:57 น.นะครับวินาศไปอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าเรื่องของการเงินการทองมีเกณฑ์ที่จะเสียหายอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณ มีดาวอะไรตั้งรับนะครับดาวนั้นก็จะเป็นการขยายว่าคุณจะเสียหายเรื่องนั้นเป็นส่วนใหญ่นะถ้าไม่มีดาวอะไรตั้งรับก็เบาแต่แน่นอนครับการที่ดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของกดุมภะเบาสุดก็น่าจะเป็นลืมของของหายนะครับลืมเองอะไรเองอะไรประมาณนี้นะครับหรือ ตามใจตัวเองอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นก็เลยทำให้เสียหายนะครับอันนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังและที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าความหน้าใหญ่ในโตทำให้เสียหายนะครับเช่นไปกินไปดื่มไปเที่ยวก็เลี้ยงข้ามโต๊ะอะไรประมาณนี้ นะถ้าเหลือเยอะไม่เป็นไร นะครับแต่บางทีไม่ค่อยเหลือแต่ก็หน้าใหญ่นะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเรื่อง เงินทองทองนี่นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะนะครับได้ไพ่สื่อสารนะครับเขาเรียกว่าลอร์ดกาปินาสนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรอดพ้นด้วยการเจรจาสื่อสารการเข้าหาการตกลงการแลกเปลี่ยนในลักษณะต่างๆนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของคำพูดคำจาอะไรประมาณนี้แหละนะครับก็ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราไม่มั่นใจเราก็อย่าไปพูดนะครับเช่นไปรับปากเขาว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วถ้าเกิดเราทำไม่ได้เนี่ยมันจะมีผลเสียตามมาทีหลังนะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไปก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องของการสื่อสารนี่นะครับก่อนพูดเนี่ยนะครับเราเป็นนาย <laughs> เราพูดไปแล้วเนี่ยคำพูดเราเป็นนายแล้วทีเนี้ยนะมันจะมีปัญหาเราก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการสื่อสารมาจากภพวินาศอย่างนี้นะครับบางทีก็อาจจะบางคนรุนแรงนะครับถึงขั้นฟ้องหมิ่นประมาทอะไรกันเลยนะระมัดระวังหน่อยนะครับระมัดระวังนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศเสริม เกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่49เนาะ49ก็สื่อสารนั่นแหละพยายามสื่อสารคำพูดคำจาเป็นปิยวาจาพูดเพราะพูดดีนะครับพูดที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเรานะครับแล้วก็ พยายามอย่าไปพูดกันแน่กันแหนหรือก่อเวรนะ <laughs> คำพูดก่อเวรก็คือจะเป็นไปว่าเขาอะไรเงี้ยหรือพูดจาหยาบคายหรืออะไรประมาณนี้ <laughs> นะอันนี้เรามาระวังแล้วมันจะโดนข้อหาฟ้องหมิ่นประมาทแล้วทำให้เสียเงินนะระมัดระวังหน่อยควบคุมสตินิดนึงนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีเอาดาวอังคารก่อนดีกว่านะเรามาดูดาวอังคารกันนิดนึง ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน connection การติดต่อนะครับเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนชิดคนหมู่มาก อีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีเมษเราจะเรียกว่าภพมรณะนะฮะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจสหชาไปไหนสหชาเนี่ยไปดีนะครับตั้งแต่วันที่19ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย นะครับก็เวลา 8:06 น.สหชะไปอยู่ในเรือนลาภะนะครับได้รับผลประโยชน์จากสังคมคนหมู่มากเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรถ้ามีต้องบอกว่าเป็นกัลยาณมิตรด้วยนะ ถ้าเป็นกัลยาณมิตรเขาจะคอยส่งเสริมให้เราเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานการเงินความรักนะครับในเรื่องสิ่งที่เราปรารถนาเพราะคำว่าราภะแปลว่าสิ่งที่ปรารถนา นะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองบางทีเนี่ยเรามีความสามารถนะครับเพื่อนก็ยัดเยียดให้เราไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้เกิดรายได้นะครับนะแต่ต้องเป็นกัลยาณมิตรต้องเป็นเพื่อนที่ดีนะและในพื้นดวงเดิมเราเองเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนฝูงดีอยู่แล้วเนี่ยก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราได้รับผลประโยชน์ที่ดีจากเพื่อนฝูงจากสังคมเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนบ้านคือเขาเรียกว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราจากสังคมแล้วกันถ้าเป็นทักษะที่ดีแต่ถ้าเป็นการกินี มันก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนลาภะแล้วเชื่อมโยงกับคำว่าสหชาติพี่น้องก็อาจจะเสียเงินเสียทองนะครับกับเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับอาจจะมีลักษณะมาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆถ้าเป็นการกินีก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าภพเรือนหนึ่งดีในราศีพิจิกภพเรือนหนึ่งไม่ดีเนี่ยเราก็จะวัดว่าการกินีหรือเปล่าการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะครับทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีปัญหานั่นเองฮะก็ให้เรามาระวังไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่นิ่งนะครับไพ่นิ่งก็คือดูคนให้ออกดูคนให้เป็นอ่านให้ขาดเท่านั้นเองนะครับเรารู้นี่ว่าคนเข้ามาเนี่ยคนไหนหวังดีคนไหนไม่หวังดีถ้าเกิดคนหวังดีจะไม่มีคำพูดคำจาอะไรที่ออกมาในลักษณะของความโลภ ถ้าเป็นคนที่หวังดีนะ มีแต่คำที่ ดีกับเราไม่สร้างความลำบากไม่สร้างความอึดอัดไม่มีเชิงไม่มีนัยยะซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่คือเพื่อนที่ดีนะเราต้องใช้สติเราต้องนิ่งนะพระศิวะนั่งสมาธินิ่งนะครับแล้วก็มีแสงออกมาด้วยนั่นหมายบ่งบอกถึงปัญญานะครับที่เราจะพิจารณาบางสิ่งบางอย่างให้ทะลุปุโป่งนั่นเองนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ดีเราก็จะได้รู้นะให้เรามาระวังไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ได้ไพ่นะครับ พระ19เนาะนะครับ19 19 19ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะออกลักษณะของความทะเยอทะยานนิดนึงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอาละมุมดีก็คือความเจริญก้าวหน้ามุ่งไปข้างหน้าแสวงหาความเจริญก้าวหน้าแสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงนะครับในมุมดีก็ถือว่าโอเคเป็นช่วงที่เรามีเกียรตินะครับแล้วคนค่อนข้างที่จะให้ความเคารพนับถือดาวที่เป็นดาวเกียรติอยู่แล้วดาวพระเกตุมาเสริมทำให้เราเองเนี่ยนะครับเป็นที่เคารพนะครับของคนทั่วไปเพื่อนฝูงใครเห็นนะพิฉะนั้นแล้วเรื่องของการวางตัวสำคัญเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆสำคัญนะครับความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงาน อะไรนี้สำคัญนะมาดก็ต้องดูดีบุคลิกก็ต้องดูดีนะครับก็จะเป็นการเสริมนะครับทำให้เราเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อในลักษณะต่างๆนั่นเองนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ท่านถือว่าเป็นภพเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ความอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับแล้วก็ ในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองความรัก นะครับ พันธุนะครับไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยอันนี้ดีนะครับเราจะเรียกว่าพันธุไปสู่พระแปลว่ามีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคง นะครับยิ่งเป็นงานบอกสอนเตือนตามความหมายพฤหัสเนาะครูบาอาจารย์อะไรพวกนี้จะได้รับผลดี นะครับแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับก็ประสบผลสำเร็จดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็เป็นเรือนคู่ครองนะครับปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยลำความหมายแล้วก็นะครับจะได้คู่ที่ดีนะครับถ้าคู่ไม่ดีก็จะมีเหตุให้ละเหออกไปจากวิถีชีวิตเราก่อนหน้านั้นชาวราศีกันเนี่ยจะมีคู่ไม่ดีมาเป็นปีเลยนะตอนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยนะพอย้ายแล้วก็เริ่มทำการสะสางเคลียร์ นะครับอะไรที่มันไม่ดีนะครับบางทีมีคู่ครองเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของความเสน่หาเกี่ยวเรื่องของความรักเกี่ยวเรื่องของอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ชาวราศีกันเนี่ยนะครับปิดหูปิดตาทำให้แบบว่าหน้ามืดพอสมควรนะครับบางคนหลงก็หลงแบบหลงไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสพยายามเคลียร์คนที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากชีวิตเรานะคนไหนดีอยู่ได้คนไหนไม่ดีก็จะมีเหตุให้ละเหออกไป นะครับแต่ก็ยังตัดใจยากอยู่นะเพราะว่ายังมีราหูเล็งอยู่เดี๋ยวจะมีราหูเล็งตรงนี้ นะเขาเรียกว่ายอมตัดใจทั้งที่ยังรักอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาไม่ดีจริงๆเนี่ยชาวราศีกันจะเจอตรงนี้เยอะมากนะครับรวมทั้งคู่สัญญาด้วยนะฮะประมาณนี้นะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ทั้งปัตตนิทั้งพันธุเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับก็จะส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้านั่นแหละนะครับหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระบูชาดาวพฤหัสเยอะๆ19จบนะครับที่ขึ้นว่า พระประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ขึ้นว่าปูเรนตามโพธิสัมภเรนะครับลองสวดดูเดี๋ยวจะเจริญก้าวหน้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับส่วนหนึ่งเลยก็จะเป็นลักษณะของเราเองเนี่ยเกี่ยวเรื่องของที่บ้านเรื่องที่ทำงานเรื่องแฟนเนี่ยนะครับเขามองว่าเราเป็นที่พึ่งนะครับความมันเหมือนกับว่าชีวิตทั้งชีวิตเขาฝากไว้กับเราคนเดียว เหมือนเราจะต้องแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเราเองนะครับมันก็เลยส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ย นะครับมีปัญหารอบด้าน นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับทั้งคู่ทั้งแฟนทั้งอะไรประมาณนี้นะครับนะเหมือนเราเป็นคีย์แมนคนสำคัญขาดเราไม่ได้นะครับก็อย่างนี้แหละพระแม่คงคาเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเนาะนะครับตามความเชื่อ นะครับก็ใครเป็นอะไรไงวายปาน นะครับสิ้นชีพหรืออะไรก็ว่ากันไปก็ต้องไปนะครับ ไปอยู่แถวแถวแม่น้ำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะลอยน้ำหรือจะอยู่ข้างๆทางนะครับ สำหรับผู้วายชนอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแหละก็เลยต้องส่งผลนะ เราเองเป็นที่พึ่งของเขาอะมันก็เลย มีปัญหาในลักษณะต่างๆถ้าเราเต็มใจก็ไม่มีปัญหาอะไรการช่วยเหลือคนถือว่าเป็นสิ่งดีแต่ถ้าเราไม่เต็มใจนี่มันจะกลายเป็นอึดอัดทันทีเลยนะก็ต้องสื่อสารกันให้ดีนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ได้ไพ่ พระจันทร์เนาะ นะครับ20น่ะพระจันทร์คือมันเป็นลักษณะของความรู้สึกมากกว่า นะชาวราศีกันหลายๆคนนะครับจะเสียหายเพราะความรู้สึกนะครับบางทีเมตตาบางทีสงสารบางที คิด ถึงความเป็นอยู่ของเขาคิดถึงครอบครัวเขาคิดถึงถ้าเขาขาดเราแล้วเขาจะเป็นยังไงคือมันคิดเยอะไปหน่อยมันคิดไปรอบด้านอะไรเงี้ย มันออกในแนวแบบขี้สงสารนะครับแล้วความคิดตรงนี้แหละที่ทำให้เราทุกข์ นะครับทำให้เราเกิดปัญหานะครับต่างๆเข้ามานะครับอันนี้ก็เอาละบางทีจริตคนเราไม่เหมือนกันเนาะนะครับถ้าเกิดเราทำแล้วเราสบายใจก็ ช่วยเหลือคนถือว่าเป็นสิ่งดีแต่ถ้าว่า มันเบียดเบียนตัวเองมันก็ไม่โอเคเนาะก็คือตามหลักแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าทางสายกลางเนี่ยช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ อะไรที่มันลำบากเดือดร้อนตัวเองเนี่ยมันก็ควรจะหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงนะครับหรือ ทางสายกลางอ่ะดีที่สุดนะครับนะเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวนะมันเกิดจากความเห็นใจเกิดจากความเมตตาเกิดจากความสงสารนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวหัวใจเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด นะครับแล้วก็นะครับอีก ภพเรือนหนึ่งในราศีนะครับพฤษภเราจะเรียกว่าภพนะครับสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าก็ต้องบอกว่า นะครับชาวราศี นะครับกันนะตั้งแต่ วันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือนเวลา 7:07 น.อันนี้การเงินคุณจะได้จาก connection การติดต่อนะครับได้จากชื่อเสียงได้จากการเดินทางได้จากการประชาสัมพันธ์นะครับจากการค้าการขายอะไรประมาณนี้จากไลฟ์สดคือมันได้ดีอ่ะด้วยเหตุผลด้วยความที่ว่าการเงินเนี่ยของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งนะครับเขาเรียกอุดมเกณฑ์นะแปลว่าการเงินอุดมสมบูรณ์นะครับนะก็เลยส่งผลให้เราเองเจริญก้าวหน้าและที่สำคัญมาถึงตัวเราด้วยถึงตัวพระพุทธที่เป็นตัวเราด้วยเนี่ยมัน ถึงเราเลยยิ่งเรามี connection ดีแล้วยิ่งเราติดต่อดีแล้วอะไรดีเนี่ยโอ้โหยิ่งเจริญก้าวหน้าเลยนะครับแล้วก็ดาวความสำเร็จก็มาเอี่ยวด้วยเนี่ยครับเนี่ยสุภะไปสหชะนะครับไปทำอะไรยังไงก็มีคนที่ให้การสนับสนุนนะครับปลื้มชื่นชมนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะพีคเลยนะครับนะในช่วงของเดือนนี้นะครับพุธศุกร์นะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทั้งคู่เลยนะอันนี้ก็ยินดีกับชาวราศีกันนะครับว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียง นะครับในช่วงนี้เลยนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน จะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงก็โดดเด่นนะครับเป็นที่ พึงพอใจของคนทั่วไปนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะไพ่ได้ไพ่พระศรีวิษณุนะครับก็ ถือว่าปีนี้ครับสำเร็จมากนะครับนะเดือนนี้สำเร็จมากเลยได้พระศรีวิษณุนะครับคุณจะโดดเด่นมีชื่อเสียงนะครับได้รับการผลักดันสนับสนุนรอบด้านเลยนะครับไม่ว่าจากใครก็แล้วแต่นะครับการที่ได้พระศรีวิษณุหรือพระนารายณ์ทรงเครื่องเต็มยศขนาดนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกนะครับว่าชาวราศีกันจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยโด่งดังแบบนะครับสุดๆเลยนะครับก็คือตั้งแต่วันที่16นะครับเป็นต้นไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับคุณจะได้ ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังทุกประการนะครับนะยินดีอ้อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้องมีไพ่ ไพ่พระพิฆเนศด้วยนะดูซิให้ดังกว่านี้ต้องทำยังไง นะครับก็ได้ไพ่นะครับ12นะครับนะ12ก็ขยันนะครับนะในลักษณะของการใส่ใจนิดหนึ่งนะครับนะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเกียรติดาวจันทร์เป็นดาวใส่ใจนะครับก็ใส่ใจคนรอบข้าง นิดนึงนะครับยิ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ คนที่มีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของเพื่อนฝูงนะเขาเรียกว่าแคร์สังคมใส่ใจสังคมนะครับมีความกล้านะครับที่จะแสดงออกนะครับถึงสิ่งที่แสดงความห่วงใยในลักษณะต่างๆนะแล้วคุณก็นะครับจะได้ใจเขานะครับก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จนะครับพยายามอย่า ถือตัวถือตนนะครับหรือมีทัศนคติในลักษณะของ ข้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ข้าเก่งคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะมันจะมีปัญหานะก็พยายามทำตัวรีแลกซ์นะครับทำตัวเข้าง่ายทำตัวเข้าถึงนะครับเน้นเรื่องของใส่ใจนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับอ่ะนะครับต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวนะครับ พระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์ก็ยังคงเป็นปัญหาสำหรับชาวราศี นะครับกัน จู่เนืองๆเลยนะครับด้วยความที่ว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะยังตกอริ นะครับก็มี หลายๆคนนะครับที่มีปัญหากับลูกน้อง นะครับมีปัญหาเรื่องการปกครอง นะครับบางครั้งเนี่ยไอ้ช่วงที่ผ่านมานี่หนักเลยช่วงที่ดาวพระเสาร์เนี่ยเข้านวางพิษนะครับหนักมากนะครับบางทีลูกน้องเปลี่ยนเป็นว่าเล่นได้ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจพูดนิดพูดหน่อยก็นะครับเคืองกันโกรธกันพาลาออกอะไรประมาณนี้หลายๆอย่างนะที่ชาวราศีกันเจอเกี่ยวเรื่องของลูกน้องบุตรหลานลูกหลานเนี่ยเจอหนักพอสมควรนะครับในช่วงของนะครับเดือนกันยาตุลาเนี่ยผ่านมาเนี่ยนะครับกันยาเดือนที่แล้วก็โดนมาแล้วเนี่ยเดือนนี้ก็ยังโดนอยู่นะก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นแหละนะครับแล้วดาวเสาร์เองก็ นะครับเข้านวางพิษนะครับอาจจะหลุดนวางพิษตั้งแต่วันที่8ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็มีการเดินถอยหลังเนี่ยมันเลยส่งผลให้นะครับหาความชัดเจนกับบุตรหลานลูกหลานไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรประมาณนี้เลยส่งผลให้ชาวราศีกันหลายๆคนเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการปกครองนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักรักครั้งใหม่รักครั้งแรกอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับมันก็จะมีปัญหาอยู่เนืองๆนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็คือหลักๆเลยก็คือว่า ไพ่ยมุนานี่เป็นไพ่เมตตานะเป็นไพ่เมตตาก็ ถ้าลูกน้องเก่งหรือมีความสามารถเราก็ต้องดูว่า มันยังไง นะคือมันต้องหาคำว่าพอดีนะครับบางทีคนเนี่ยทำงานเนี่ยคือบางทีเขาอยากได้เงินเนาะ แล้วเขาทำเกินตัว นะครับบางทีพอมันเกินตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาหมดแรงบางทีทำได้ไม่เต็มที่อะไรประมาณนี้นะอย่างบางคนเนี่ยทำงานเนี่ยคั่วหลายตำแหน่งนะหมายถึงว่าลูกน้องเนี่ยทำหลายตำแหน่งเดี๋ยวทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ย นะครับนะก็ควรที่จะแบ่ง นะครับแบ่งให้มันสมดุลนะครับใครทำงานอะไรก็ให้เขาทำไปส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งคนนี้ทำหน้าที่นี้คนนี้ทำหน้าที่นี้มันจะได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสำหรับแบบควบรวมเลยทำหมดเลยตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าลูกน้องเขาจะเหนื่อยเกินไปนะครับบางคนเนี่ยเปิดร้านค้าขายนะครับมีลูกน้องคนเดียวทำหมดจ่ายตลาดจ่ายของนู่นนี่คิดเงินทำคนเดียวหมดทุกอย่างเลยนะครับมันก็เลยจะเป็นสาเหตุนะครับทำให้ลูกน้องเนี่ย เขามีความรู้สึกเหมือนเขาถูกเอาเปรียบนะครับเงินได้เท่านี้เองแต่ใช้งานเกินเบอร์อะไรประมาณนี้นะถึงเพิ่มขึ้นมาหน่อย ก็ยังไม่ได้ดั่งใจคืองี้มันจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ limit มากกว่าอารมณ์นึกสภาพงี้นะว่าเหมือนเรากินอาหารเรากินแบบบุฟเฟ่ต์ เรากิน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 จนเราอิ่มแล้วอะพอมันอิ่มแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะต่อให้เอาแบบ บอกให้กินอีกคำนึงแล้วให้เงินเท่านี้มันกินไม่ได้แล้วไงเพราะท้องมันแน่นไปหมดแล้วมันเต็มไปหมดแล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะบางทีเนี่ยคนเขาทำงานหลากหลายหน้าที่ เหลือเกินอ่ะมันเกินไปเดี๋ยวทำตรงนู้นเสร็จไปทำตรงนี้ทำตรงนี้ไปทำตรงนู้นเนี่ยทำคนเดียวเลย มันแบบมันหนักเกินไปนะแต่เงินก็อยากได้นะแต่ก็มันเกิน limit เนี่ยนะเราก็ต้องหาคำว่าพอดีนะครับเพราะว่าได้ไพ่ยมุนาเนี่ยนะครับเป็นไพ่เขาเรียกเป็นไพ่แห่งความเข้าใจกันนะครับเป็นไพ่แห่งความเข้าใจกันนั่นเองนะครับนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมยังไง นะครับก็24นะก็คือไพ่เข้าใจนั่นแหละนะครับเราต้องเข้าใจ บางสิ่งบางอย่างนะครับอะไรคือปัญหา นะครับเราก็แก้กับเรื่องของบุตรหลานลูกหลานอะไรประมาณนี้ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวเรื่องของความทะเยอทะยานจนเกินไปหักหลังคดโกงหรืออะไรประมาณนี้นะเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนิสัยที่มันไม่ดีส่วนตัวแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดนะครับ เพราะอะไรก็แล้วแต่ นะครับขึ้นชื่อว่า บุตรบริวารลูกน้อง นะครับถ้ามีคำว่าภักดีและซื่อสัตย์เนี่ยเราเลี้ยงดูได้เลี้ยงไปเลยนะครับแต่ถ้ามีคำว่าอกตัญญูเมื่อไหร่ต่อให้เก่งขนาดไหนก็ bye bye ทางใครทางมัน นะครับเพราะคนอกตัญญูเนี่ยทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับพร้อมแว้งกัดเสมอ นะครับไม่โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ซื่อสัตย์ภักดีนะครับตรงเนี้ย เลี้ยงได้นะเขาอาจจะไม่เก่งเขาอาจจะไม่อะไรก็ให้เวลานะครับเป็นตัวช่วยได้แต่คนที่เก่งคนที่คล่อง นะครับแต่มีคำว่าอกตัญญูอยู่ในใจอันนี้ก็อยู่ห่างๆดีที่สุดนะไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ทั้งสิ้นนะครับมันเหมือนเราเลี้ยงงูพิษอ่ะ <laughs> มันไม่มีประโยชน์จริงๆนะครับนะให้ระมัดระวังไว้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวนะครับพระราหู พระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะอริแปลว่าอุปสรรคอยู่แล้วนะครับอุปสรรคเรื่องอะไรก็เรื่องคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเรื่องคู่ครอง นะอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับเพราะว่าเรื่องของความรักเนี่ยไม่ดีต่อเนื่องมา 2-3 ปีแล้ว นะครับก็ถือว่าไม่โอเคแหละนะอริก็แปลว่าอุปสรรคปัตตนิก็แปลว่าคู่ครองแฟนนะบางคนรักกันแต่เขาก็มีหนี้นะครับบางคนรักกันแต่เขาก็ขาดสภาพคล่องเรื่องเงินคือมันเลยทำให้แบบว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับปัญหามันเกิดจากคู่สัญญาอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะ ของการอยู่ด้วยกันแล้วไม่เบียดเบียนเรื่องของ ความรู้สึกไม่เบียดเบียนเรื่องเงินทองไม่เบียดเบียนเรื่องอะไรกันเลยเนี่ยอันนี้อยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีใครล้ำเส้นหรือเบียดเบียนกันเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ชาวราศีกันเนี่ยเบื่อหน่ายแล้วก็ถึงขั้นที่จะ แยกย้ายกันได้เหมือนกันนะครับแต่ก็มันก็มีบางมุมถ้ามันมีความห่างกันเกินไปเช่นอีกคนนึงหน้าตาธรรมดาอีกคนนึงหล่อแบบนายแบบนางแบบ นะครับแบบนางงามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อีกคนนึงก็ทนอยู่นะครับเพื่อเงินนะครับอีกคนนึงก็นะครับทนอยู่เพราะว่าเขาสวยเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ถือว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับพยายามอะไรอะไรก็แล้วแต่เนาะพยายามทางสายกลางดีที่สุดละ นะครับลดบางสิ่งเพื่อได้บางสิ่งมา ดีกว่าไปเพิ่มบางสิ่งเพื่อ ทำให้เราลำบากแล้วก็มีปัญหานะครับนะก็ระมัดระวังหน่อยเนาะนะครับก็เนี่ยได้ไพ่น้อยใจเนาะ ไพ่น้อยใจนะครับไพ่น้อยใจก็ อลินะครับไปอยู่ในเรือนปัตตานีแล้วได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่มันเป็นว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับบางทีเนี่ย บางคนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสื่อสารไม่ค่อยชอบแสดงออกเก็บไว้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจรจาอะไรเงี้ย บางทีมีคู่สัญญาบางทีมีคู่ครองเขาพูดอะไรมาก็ไม่บอกไม่อะไรก็มานั่งทุกข์ใจเองนะแล้วก็แบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตัวเองนะอันนี้ก็ไม่เอาอ่ะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เน้นในเรื่องของตัวเราเองนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างคำพระเขาบอกว่าไม่ต้องไปดูอะไรไกลหรอก นะไม่ต้องไปดูคนอื่นไม่ต้องดูใครดูใจเราแค่นั้นเอง นะสุขก็อยู่ที่เรานะสุขเราไม่ได้อยู่คนอื่นนะครับไม่ใช่ว่าเรา เห็นคนอื่นเขามีความสุขแล้วเราจะสุข ไปได้เสมอนะ ให้ดูตัวเราเองนะส่วนใหญ่ไม่ต้องไปมองไกลหรอกมองตัวเราเองมองจิตตัวเราเองนะถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆเราจะปล่อยวางกับเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกเมีย นะครับคนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้นะค่อยๆฝึกนะครับช่วงนี้อาจจะยากหน่อยนะช่วงนี้เราอาจจะใจอยู่เขา 100% นะครับค่อยๆฝึกเดี๋ยวมันก็จะมาอยู่กับเราบ้าง10 20 30ไปจนเกือบเต็มนั่นเองนะมันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องฝึกนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีปลายทางเหมือนกันก็คือ นะครับ ไปสู่ความเสื่อมนะครับทุกคนนะครับนับวันไปสู่ความเสื่อมเท่านั้นนะครับพยายาม เขาเรียกว่าดูจิตตัวเองให้เป็นกุศล นะครับดีที่สุดนะครับนะไม่มีอะไรที่จะ โดดเด่นนะครับหรือดีเท่ากับจิตที่เป็นสุขแล้วนะครับนะก็จะนำความสุขมาให้นั่นเองนะครับอะไรที่มันคิดอะไรที่มันทุกข์นะครับและยิ่งเป็นทุกข์ที่เกี่ยวคนอื่นด้วยเอาใจเราไปผูกคนอื่นด้วยมันยิ่งมีปัญหาเลย นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่จะเสริมยังไง นะครับก็นะครับไพ่สื่อสารนะครับนะการสื่อสารดีที่สุดนะครับนะ การสื่อสารการแลกเปลี่ยนนะครับจะทำให้เราเองเนี่ยแก้ปัญหาได้โดยถาวรนะคำพูดคำจาก็ต้องเป็นคำพูดจาที่มีเหตุมีผลไม่ใช่คำพูดจาแบบด่าทอนะครับหรือแนะแหนหรืออะไรเงี้ยมันต้องออกมาจากความจริงใจนะครับก็พยายามนะครับสื่อสารพูดจาพูดคุยกันนะครับนะและปัญหาทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์หรือจะเป็น Super Thanks อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ